ความสุขของเราวันนี้นะคะมาบรรยายที่มชค่ะ แล้วก็น้องๆนักศึกษาให้ความสำคัญเยอะมากค่ะ เพราะว่าปกติน้องๆไม่ตื่นเช้ากันนะคะ วันนี้ถือว่าเช้าแล้ว 10โมงครึ่งนะคะ วันนี้ความสุขของเราคืออะไรคะ
เนี่ย ได้ฟังพี่ๆแหละครับเพราะว่าผมก็เป็นเด็กคณะบริหารธุรกิจครับช่วยพ่อกับแม่ทำงาน
รอ เราได้อะไรไปบ้าง
ได้ว่าทำในสิ่งที่เรารักดีกว่า
เรามารอตั้งแต่กี่โมงคะ
ตั้งแต่8 โมงครับรอพี่ครับ
รอพวกเราอุ้ยแล้ววันนี้เรามีความสุขไหม
มีความสุขมากๆครับ
มีความสุขกับอะไรคะ
กับการได้เห็นพี่ๆมาครับ
วันนี้เรามีความสุขไหมคะ
มีความสุขครับ
มีความสุขอะไรเหรอคะ
ผมมาหาพี่การครับมาหาพี่ซานด้วยครับ
ได้ความรู้ไหม
ได้ความรู้
ขอหนึ่งเรื่อง
ซีคริปโต
ซิ่งคริปโต
ไม่ต้องทำธุรกิจแล้วซื้อคริปโตเป็นแนวคิดที่ดีค่ะวันนี้เรามีความสุขไหมคะ
ล้อเล่นล้อเล่น
มีความสุขไหมคะได้เจอพี่ๆ
แล้วมีความสุขอะไรอีกไหม
Bearhug
แต่เขาทำให้ตัวเองมีความสุขยังไงหรอ
กินแล้วทำให้แบบมีชีวิตชีวาขึ้น
เติมน้ำตาลนะคะทุกคน
ใช่ค่ะเติมน้ำตาล
ข้อคิดที่ได้สิ่งที่ได้จากพวกพี่
ก็มีล้มลุกคลุกคลานบ้างครับที่ผ่านมา
น่า
ใช่ครับสีสันชีวิตครับที่
เราจะได้เอามาใช้กับชีวิตยังไงบ้าง
น่าต้องได้ใช้แหละครับประสบการณ์พวกพี่ก็โชกโชนอยู่นะครับ17 ล้านนั่นก็ผมคิดว่าแรกๆก็น่าจะเจ็บพอสมควรมีลองบ้างครับพี่พี่ก็ผ่านมาได้ครับมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมเนี่ยว่าผมต้องผ่านไปได้เหมือนกันถ้าผมจะทำเหมือนพวกพี่ ครับ